สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งมะพร้าวที่โดนด้วง ด้วงพร้าวกัดนะ ณ ช่วงนี้นะครับ มะพร้าวผมเจอไปประมาณ 10 กว่าต้น ลักษณะมันจะเป็นจั่งซี้ครับพี่น้องนี่ มันสิเจาะยอดครับ แต่ว่าบ่เสียหายหลาย คือยอดนี่ ยอดนี่ถ้าเฮาบ่เห็น ถ้ามันกินสุด ถ้ามันกินหมดนี่นะ ยอดตัวนี้ก็สิตายครับ ใบมันก็สิขาดครึ่งอะครับ มันตัวนี้ก็นี่มันสิขาดครึ่งไปจั่งซี้ นี่ครับ แต่พอเห็นแล้วจั่งซี้ เฮาก็ต้องแก้ไข เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ ผมจะไล่เบิ่งทีละต้นนะครับ ลักษณะของมันนี่ เบิ่ง เฮาต้องเบิ่งว่า มันสิเป็นขี้ขวยอยู่ดอกครับ เป็น นี่เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วนี่ มันสิเป็นขี้ขวยพายุของมันจั่งซี้ดอกนี่ นี่ครับ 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 มันกัด เห็นบ่ครับ ขาดเลยนี่ เห็นบ่ครับ นี่ บ่เห็นมันมาง่าย นี่ครับ มันกินหมดคืนหมดมื้อครับนี่ หมู่ต้นไม้ นี่ครับ ต้นนี้กินเลิกอันตรายครับตัวนี้ นี่ครับ แต่ส่วนมากแล้ว เขาสิลงมากินนี่ครับ ปกติถ้าหมู่นี้เขาสิกัดซื่อๆ เขากัด นี่ครับ แถวนี้ เขาสิกัดกินเครื่องเดียว พอกินหลายพอตัวนี้มันสิมีแต่ใบ บ่มีเนื้อ ถ้ากินทั้งต่ำนี่ครับ เขาสิกินด้นเข้าไปเรื่อยๆ กินเข้าไปเลิกๆ เลิกนี่ครับ เขาสิกิน กินเลิกลงไปเรื่อยครับ นี่ เลิกลงไปเรื่อย ซึ่งโตมันจะเป็นจั่งซี้ครับ นี่ เมื่อกี้นี่ ผมบ่ให้พี่น้องเบิ่ง ผมแกะออกมาแล้วครับ นี่ มันอยู่ในนี่ นี่ นี่ครับ นี่ ผมแกะออกมาแล้ว นี่ครับ โตมันเป็นจั่งซี้ นี่แหละครับ ตัวลาย ด้วงแรด นี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิต้องพาจัดการครับ นี่เนื้อมะพร้าวมันหลาย มันกินได้ ถ้าเจอจั่งซี้แล้วครับพี่น้อง บ่ต้องรอรี บ่ต้องจ่งไว้ครับ มันบ่แม่นพี่น้องเฮาดอก ผมมีของดีครับ จัดการทันที อันนี้ก็คือกันครับนี่ ตัวนี้ก็แม่น เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ครับ บ่ต้องจ่งไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาจัดการมัน โลกสวยบ่ได้ โลกสวย เฮาบ่สวยครับ เฮาตาย นี่ครับ ถ้าเจอจั่งซี้แล้วติ โจนไปครับ นี่ครับ ฟูระดาษน้ำครับ เทลงไปเลยครับพี่น้อง ครับ ครับ เลยครับ หาดไปเลย หาดลงในยอดเลยครับ โลกสวยบ่ได้ครับ มันกินเฮาอีหลี นี่ครับพี่น้อง ใส่เข้าไปเลยครับ รอบเหง้านำมัน ผมเดาว่ามันต้องไข่นำหมู่นี้แล้วเดี๋ยวนี้ครับ ใส่ลงไปในยอดเลย ตัวที่โดนเล่นงานนี่ หดลงจากยอดเลยครับพี่น้องเฮา นี่ครับ เลย ฉีดเข้าในฮูมันเลยครับ เพื่อมันมีหลายตัว เล่นของแรงครับ อย่าไปปรานีมัน สั่วเฮาสิปลูกมันใหญ่มา เฮาจะมาโลกสวยบ่ได้ดอกครับ ลูกเหม็นนี่ หรือว่าสิมาเอาใบกวาดมาฉีดตายหมดแล้วครับ มะพร้าว บ่ยังดอกครับ ซึ่งมะพร้าวช่วงนี้มันก็ทันได้เป็นหน่วย มันบ่มีปัญหา